สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวเจ้าหนูฟอร์มแจ่มแห่งทัพสิงห์บลูเทรเวอร์ชาโรบาจากความยอดเยี่ยมครับในเกมยูฟ่าซูเปอร์คัพที่เบลฟาสต์ที่ประเทศไอร์แลนด์เหนือนะครับซึ่งเชลซีเนี่ยเอาชนะจุดโทษเบียริอัลไปได้หกประตูต่อห้าและได้แจ้งเกิดเจ้าหนูเทรเวอร์ชาโรบาคนนี้อย่างเต็มตัวครับเล่นเต็มหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีและก็ร่วมคว้าแชมป์กับเชลซีได้สำเร็จในรายการนั้นรวมไปถึงการเดบิวต์เกมพรีเมียร์ลีกเป็นตัวจริงเกมแรกของเจ้าหนูชาโรบาครับลงเป็นตัวจริงแล้วก็ช่วยทีมนั้นชนะคริสตัลพาเลซไปได้สามประตูต่อศูนย์และที่สำคัญคือสามารถทำประตูได้ในลูกที่สามให้กับเชลซียิงไกลเข้าไปอย่างสวยสดงดงามนะครับและถ้าย้อนกลับไปครับในเกมยูฟ่าซูเปอร์คัพเนี่ยในวันที่เจ้าหนูชาโลบาลงเนี่ยที่ ซี เอฟ ซี New Page นะครับผมก็ถือว่าเป็น ไอ จี ชื่อดังในเวลานี้เลยนะครับเพราะข่าวโหก่อนลงสนามใครจะลงใครจะลงเนี่ยแม่นมากๆนะครับผมแล้วก็มีออกมาก่อนเลยว่าชาโลบาเนี่ยจะลงแฟนเชลซีหลายคนก็แอบหวั่นใจว่าเฮ้ยชาโลบาคนนี้จะไหวหรือเปล่าแต่พอเขาลงเล่นเนี่ยแฟนเชลซีก็เริ่มรู้สึกอุ่นใจมากยิ่งขึ้นครับมีจังหวะสกัดแบบเส้นยาแดงพาแปรเยอะมากๆมีเหลี่ยมเกมรับที่ดีเล่นบอลด้วยเท้าก็ยอดเยี่ยมสปีดก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมเอาเป็นว่าตอนนี้เจ้าหนูชาโลบานั้นเข้าไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนเชลซีกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสถิติครับในการเจอกับเบียริอัลนะครับผมก็เคลียร์บอลได้ห้าครั้งตัดเกมห้าครั้งโดยชนะคู่แข่งก็ห้าครั้งเข้าสกัดก็สองครั้งนั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปครับเกมเจอกับพาเลสเป็นตัวจริงแล้วก็ทำประตูได้ไปซะอีกนะครับผมและพอยิงได้เนี่ยโหร้องห่มร้องไห้เพราะว่าทำอะไรไม่ถูกครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่คาดคิดคาดฝันว่าจะได้รับโอกาสการลงตัวจริงให้กับเชลซีเร็วขนาดนี้ตอนแรกเนี่ยเขาจะถูกปล่อยยืมไปที่ลาลิกาสเปนกับบาเลนเซียอยู่แล้วแต่ถูกเขาเห็นฟอร์มแบบนี้เขาบอกเลยครับว่า ชาโลบาจะอยู่กับทีมต่อไปจะได้เล่นหลากหลายตำแหน่งอาจจะเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวกลางตัวขวาตัวซ้ายหรือว่าเป็นกองกลางตัวรับก็ได้ครับ และวันนี้ครับผมจะพามารู้จักกับเจ้าหนูเทรเวอร์ทอมชาโลบาครับเขาเกิดเมื่อห้ากรกฎาคมในปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปีครับเกิดที่เซราลีโอเน่ครับเป็นหมู่เกาะเล็กๆนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเล่นกับทีมชาติอังกฤษนะครับผมเขาเป็นเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรเทรเวอร์ชาโลบาครับเป็นน้องชายของนาธาเนียลชาโลบาเด็กเก่าของเชลซีนั่นแหละโดยทั้งคู่ครับคู่พี่น้องคู่นี้เนี่ยเซ็นสัญญาเข้าสู่อะคาเดมี่ของเชลซีนะครับโดยทางด้านของเจ้าหนูเทรเวอร์ชาโลบาเนี่ยอยู่กับเชลซีมาตั้งแต่ ยู เก้า ครับและเขาคนนี้ครับก็เริ่มฝึกปรือฝึกซ้อมมาเยอะแยะมากมายแล้วก็หวังนะครับว่าเอาวะจะทำให้ชาวเมืองฟรีทาวน์แห่งประเทศเซียราลีโอนเนี่ยจะมีชื่อเสียงในเรื่องของฟุตบอลมากยิ่งขึ้นนะครับผมและเขาเนี่ยค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆและฝีเท้าก็เด่นกว่านาธาเนียลที่เป็นพี่ชายของเขานะครับผมทางด้านของชาโลบาครับส่วนใหญ่เนี่ยยืนตำแหน่งแบ็คขวาและก็เซนเตอร์แบ็คนะครับในช่วงของอะคาเดมี่ในตอนนั้นแต่ว่าก็ถูกดันขึ้นมาเล่นกองกลางด้วยเพราะเขาเนี่ยเป็นคนที่มีรูปร่างสูงและก็เล่นบอลกับเท้าได้ดีครับโดยเขาครับได้ลงเดบิวต์เมื่ออายุสิบสี่ปีแต่ข้ามไปเล่นในทีม ยู ยี่สิบเอ็ด เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ได้สัญญาทุนในปี สองพันสิบห้า ถึง สอง พันสิบหก ชาโลบาครับลงสนามทุกนัดช่วยให้ทีมเนี่ยคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอ ยูธคัพและก็เป็นขาประจำในทีมชุด ยู สิบเก้า แล้วก็รักษาแชมป์ป้องกันแชมป์ยูฟ่ายูธลีกเอาไว้ได้และปีต่อมาครับชาโลบาเนี่ยก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับลงตัวจริงไปถึง ยี่สิบห้า เกมจาก ยี่สิบแปด เกมที่ลงสนามนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยยังมีส่วนร่วมทั้ง แปด นัด และก็รวมไปถึงยิงประตูได้ในรอบรองชนะเลิศอีกด้วยครับและก็ไปถึงรอบชิงเนี่ยพวกเขาสามารถคว้าแชมป์ยูธคัพได้เป็นปีที่สี่ต่อกันซึ่งชาโลบานี่แหละครับเป็นคนที่ช่วยแดนกลางและก็แนวรับของเชลซีณเวลานั้นนะครับผมโดยชาโลบาครับร่วมกับเมสันเมาท์และก็เจคอบแมดด็อกริสเจมอะไรพวกนี้ครับคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอ ยูธคัพได้ในระหว่างปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ในระหว่างฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด นะครับผมทางด้านของเทรเวอร์ชาโลบาเนี่ยมีชื่อเป็นตัวสำรองในทีมชุดใหญ่หลายครั้งเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้รับโอกาสการลงสนามครับรวมทั้งในการแข่งขัน เอ เอฟ เอ Youth Cup นะครับในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยชาโลบาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดความสารพัดประโยชน์ของเขานะครับทำให้โจเอ็ดเวิร์ดเนี่ยผู้จัดการทีมของชุดพัฒนาการของเชลซีเนี่ย หืม บอกว่านักเตะคนนี้เจ๋งจริงๆและถ้าจะให้ดีเล่นเป็น holding midfield จะ work มากๆเพราะเล่นบอลได้เท้าดีและก็มีรูปร่างที่สูงช่วยสกรีนก่อนถึงแนวรับได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมและพอถึงช่วงซัมเมอร์ สองพันสิบแปด ครับก็มีการประกาศว่าชาโลบาเนี่ยจะได้ย้ายออกแบบยืมตัวครับไปร่วมกับพอลเฮิร์สในตอนนั้นจากพอลเฮิร์สออกไปก็เป็นไบรอันครักและก็เป็นพอลแรมเบิร์ตนะครับอยู่ในถิ่นพอร์ตแมนโรดในตอนนั้นไปอยู่กับอิฟสวิตทาวน์ครับและเขาเนี่ยไปใส่หมายเลขหกให้กับอิฟสวิตทาวน์จับไปยืนเป็นกองกลางซะเป็นส่วนใหญ่แต่ก็ผสมผสานกับการเล่นกองหลังเซนเตอร์แบ็กและก็แบ็กขวาด้วยเหมือนกันนะครับผมเขาลงสนามไป สี่สิบสี่ เกมให้กับอิฟสวิตครับทำไปสองประตูและก็ได้รับการชื่นชมอย่างมากเหล่ากูรูเนี่ยผมบอกว่านักเตะคนนี้มีแววดีมากๆครับทางอิปสวิชเนี่ยถึงแม้ว่าจะตกชั้นไปก็ตามแต่ผลงานของชาโลบาถือว่าทำได้อย่างโดดเด่นและก็ยอดเยี่ยมครับและพอจบซีซั่นครับชาโลบาเนี่ยก็กลับมาที่เชลซีและพอถึงในช่วงของซัมเมอร์ สองพันสิบเก้า เดือนสิงหาคมในตอนนั้นนะครับชาโลบากลับไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่าคราวนี้ไปอยู่กับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับ ชาโลบาครับไปร่วมงานกับยานซิลเวิร์ดแดนนี่คอรีแดนนี่สโคฟิลด์เป็นคนสุดท้ายนะครับผมเพราะว่าสองคนก่อนหน้านี้โดนปลดมาตลอดครับและเขาเนี่ยก็ไปร่วมทีมจอห์นสมิธสเตเดียมของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับและก็ย้ายเข้าพร้อมกับคามิลกราบาล่าจากลิเวอร์พูลเอมิลสมิธโลจากอาร์เซนอลแอนดี้คิงจากเลสเตอร์โยนาโรเซอร์จากเอเวอร์ตันคีเรนฟิลิปจากเอเวอร์ตันแล้วก็คริสวิลล็อกจากเบนฟิก้านะครับผมทางด้านของชาโลบาเนี่ยมาใส่เบอร์แปดให้กับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์แล้วก็เขาคนนี้ครับโดนจับเล่นกองกลางซะเป็นส่วนใหญ่เหมือนเดิมและก็มีสลับกับการเล่นเป็นแนวรับเซนเตอร์แบ็กแบบนี้ด้วยนะครับผมลงไปสามสิบเจ็ดเกมแล้วก็ช่วยฮัดเดอร์ฟิลด์ทีมนี้รอดตกชั้นได้สำเร็จแล้วพอถึงตลาดซัมเมอร์เนี่ยเขาก็ถูกยืมอีกครั้งครับแต่ว่าคราวนี้ไปอยู่ลีกเอิงของฝรั่งเศสไปอยู่กับลอริยองทีมน้องใหม่ของลีกเอิงในฤดูกาลนั้นและเขาคนนี้ครับเล่นเป็นกองกลางตัวรับผสมผสานกับกองหลังตัวกลางเหมือนเดิมนะครับผมร่วมงานกับคริสตอฟเปริสเยนั่นเองฮะแห่งทีมสตาร์ดดูมูสเตอร์ของ ลอริยองตอนนั้นครับเขาไปใส่หมายเลขแปดของทีมลงสนามไปสามสิบเกมยิงไปสองประตูช่วยให้ลอริยองนั้นอยู่รอบลีกเอิงได้สำเร็จด้วยการจบที่สิบหกของตารางและเขาคนนี้ครับเป็นคนยืนตัวจริงในการดวลกับปารีสแซงต์แชร์แมงและก็เอาชนะปารีสได้ด้วยสามประตูต่อสองในฤดูกาลที่ผ่านมาครับและพอจบซีซั่นครับทางด้านของชาโลบาคนนี้ครับเกือบและที่จะไปสู่ถิ่นเมสซายาสเตเดียมของปาเลเซียแต่สุดท้ายเนี่ยทูเคิลให้โอกาสการปรีซีซั่นก่อนและชาโลบานั้นทำผลงานได้อย่างโดดเด่นและทูเคิลก็ชื่นชอบนะครับผมสุดท้ายทูเคิลส่งลงเกมยูฟ่าซูเปอร์คัพและชาโลบาก็ไม่ทำให้ผิดหวังรวมไปถึงเกมพรีเมียร์ลีกครับชาโลบาก็ได้รับโอกาสการเป็นตัวจริงแล้วก็ทำประตูได้ซะด้วยนะครับผมทางด้านของเอียนไลท์ครับตำนานของอาร์เซนอลเนี่ยกล่าวชื่นชมชาโลบาเป็นอย่างมากเขาบอกว่าเขาเนี่ยดูชาโลบาครับในเกมที่เจอกับอาร์เซนอลในเกมกระชับมิตรในช่วงของปรีซีซั่นนะครับผมเขาบอกว่าเขาเห็นชาโลบาเนี่ย นึกถึงเวอร์จิลฟานไดตอนที่อยู่กับซาแธมป์ตันเลยทีเดียวครับก็ต้องมารอดูว่าชาโลบาครับจะได้โอกาสการลงสนามมากน้อยขนาดไหนคิดเห็นยังไงกับชาโลบาก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมคุณชอบคอมเมนต์ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้และนี่ก็เป็นเรื่องราวของเจ้าหนูฟอร์มแจ่มแห่งทัพสิงห์บลูเทรฟโวห์ ชาโลบาเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับชนะของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ